สวัสดีครับ เดวิทนาสร้างป่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเว้าเรื่องพวงครามออสเตรเลียนะครับ หลายคนนะครับ กำลังถาเบิงอยู่ว่าพวงครามออสเตรเลียนะครับที่ เดวิทนานะครับเคยเว้าว่าสิปลูกเป็น แถวนะครับตามถนนนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสิพามาเบิง ต้นพวงครามออสเตรเลียที่ปลูกอยู่ในสวนนะครับ เนื่องจากมันไกล มันไกลนะครับ ไกลจากคนแล้วก็ไกลจากน้ำ ต้นมันก็สิบ่สมบูรณ์นะครับก็คิดว่าหลายคนก็คงจะเป็นแบบแบบเดียวกันนะครับเป็นแบบเดียวกันคือปลูกแล้วมันก็สิเป็นลักษณะแค่แกนนะครับบ่ปงยอดปงใบนะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ครับนี่เป็นพวงครามออสเตรเลียต้นแรกนะครับที่ปลูกในสวนเนาะ เป็นลักษณะติด แต่ว่าบ่โตนะครับปลูกติดแล้วแต่ว่าบ่โต สาเหตุที่บ่โตก็เพราะว่า ดินบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นดินที่ เป็นดินทรายจัด แล้วก็ มันจะแห้งแบบ บ่มีความชื้นเลยนะครับในน้ำ ปกติผมสิเปิดน้ำ ตามสาย พี อี นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้ง นี่เป็น พี อี พี อี นะครับที่ผมบ้างเป็นแนวไว้ จะเปิดใส่ อาจจะเป็น อาทิตย์ละเทือนะครับอาทิตย์ละเทือหรือว่า บางเทือก็จนลืมนะครับสองอาทิตย์จึงเปิดก็มี บัดที่นี่ หลังจากนี้นะครับก็คือ เออช่วงนี้นะครับว่ามันหลังจากนี้ช่วงนี้มันจะเป็นนาแล้งนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นนาแล้ง คือปกติถ้าอยู่อยู่กับคนนะครับอยู่บ้านเขาก็จะได้หดได้หยังเนาะอันนี้บางเทื่อ มาเฮ็ดเวียกแล้วก็ลืมไปนะครับลืมลืมหดลืมหยังไปมันก็เก็บเป็นลักษณะแค่แก่นเนาะ บางกิ่งก็ตายเนี่ยสำหรับกิ่งนี่ก็ตายไปแล้วเนาะครับ ตัวนี้ มันยังรักษาต้นมันได้อยู่นะครับ ก็คือว่า ผมจะต้องเฮ็ดอีหยังบางอย่างนะครับกับต้นนี้นะครับซึ่งผมก็บ่อยากให้มันตายเนาะก็ขี้คร้านปลูกใหม่เนาะครับ เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาเบิ่งไว้ก่อนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเบิ่งไว้เลยว่า ต้นที่อยู่ อยู่ใต้ต้น ใต้ต้นประดู่นี่เนาะครับ ซึ่งเป็นพวงครามต้นนี้ที่ผมเคยทำทำคลิปไว้อยู่ดอกนะครับตอนปลูกผมก็เฮ็ดคลิปไว้อยู่ เฮ็ดหลุมปลูกนะครับแต่ว่ามันก็บ่ใหญ่เนาะ แต่ผมสิพยายามเฮ็ดให้ต้นนี้ใหญ่คือ ผมจะต้องเอา ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็เศษวัสดุต่างๆมาเฮ็ด มาเฮ็ดใหม่นะครับมามาบำ มาใส่บริเวณโคนต้นมันใหม่ เพื่อเพื่อสิให้ต้นนี้มันมันขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้จังซี่นี่ มันจะแคะไปเรื่อยๆแล้วก็พอมันแรงจัดๆแล้วมันก็จะตายเนาะ มันจะตายก็เสียดายนะครับนี่เป็น ของผู้ใดเป็นแบบนี้บ้างบุครับเนี่ย บางคนนะนะครับที่ถามผมมาว่ามันเป็นพวงครามออสเตรเลียแท้บ่ว่าซั่น มันกับพวงครามออสเตรเลียแท้นะครับเพียงแต่ว่าที่มันออกดอก ช่อน้อยๆดอกน้อยๆนี่มันก็คือว่าต้นมันนี่มันบ่สมบูรณ์นะครับ ถ้ามันบ่สมบูรณ์มันก็จะเป็นลักษณะนี้ล่ะ เป็นคือกันเบิดนะครับเบิดทุกคนผู้ใดปลูกก็คือกันเบิด แต่ว่าถ้าเกิด เข้ามาแต่งดินบริเวณนี้ใหม่นะครับ ใส่ ปุ๋ยคอก หาวัสดุห่มดินเช่นฟางพวกหยังนี่มาใส่ใหม่นะครับ ต้นพวงครามมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับมันก็จะเอ่อได้อะไอได้ธาตุอาหารแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นต้น เป็นทอดยอดใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะแทงยอดได้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดอกมันก็จะใหญ่ขึ้นน้ำนะครับ ซึ่ง เมื่อต้นนี้มันติดแล้วผมก็จะจะเฮ็ดนะครับแต่ก็คงบ่แม่นคลิปนี้ดอกนะครับแต่ว่าคันผมได้เฮ็ดผมก็สิ เฮ็ดคลิปไว้อยู่เนาะครับเฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็ให้เพื่อนๆเบิ่งไว้ว่า มันก็ มันก็ทนพอสมควรนะครับบ่ได้ตายง่ายๆนะบ่ได้ตายง่ายๆแต่ว่า มันหังบ่โตนะครับก็บ่โตก็เนื่องจากเฮานี่แหละครับที่เฮ็ดให้มันบ่โตก็คือบ่ได้บำรุงรักษามันเนาะ แต่ว่าผู้ใดปลูกอยู่กับบ้านกับหยังก็สิ ก็สิโตอยู่เพราะว่ามันใกล้มือก็ดูแลได้ง่ายเนาะครับเนาะ เนี่ยครับคือ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ มานำเสนอให้เบิ่งว่าพวงครามออสเตรเลียที่มันบ่โตเนี่ย มันก็เป็นเนื่องจากสาเหตุที่ ดินมันก็บ่สมบูรณ์เนาะครับเราก็ต้องเฮ็ดดินใหม่เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดมือหลังนะครับผมต้องเตรียมวัสดุมาก่อน แต่มื้อนี้ก็ให้เบิ่งอ่าซ้ำนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้สวัสดีครับ